สวัสดีครับผมวันนี้หจก.ช่างเครื่องยนต์นะครับ ได้รถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Mercedes-Benz GLC 250 นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมก็คันนี้นะครับได้มาก็เรียบร้อยครับขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอรีวิวก่อนเนาะพอดีว่ามีคนซื้อไปแล้วนะครับผม ก็นะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz GLC 250d นะครับเป็นโฉมปี 2019 ตัวนี้นะครับ ยังเป็นตัวหน้าก่อนที่จะเป็น Facelift นะครับผมก็นะครับ ดูจากหน้า จากไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวปี 2019 ก่อนโฉมปัจจุบันนะครับผม ตัวนี้เป็นไฟ LED ILS นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า LED Intelligent Light System นะครับผมเป็นไฟตัวนี้เป็นโคมไฟแบบดุกดิกนะครับไฟแบบวิ่ง หันพวงมาลัยไปทางไหนไฟไปตามนั้นนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับก็ส่องสว่างมากเป็น auto high beam นะครับผมอันนี้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับก็คือแบบถ้าเราวิ่งตอนกลางคืน สมมุติเขาเรดาร์ตรงอยู่ตรงนี้มันก็จะจับนะครับว่าสมมุติเลนมาทางขวา ไฟสูงขวาก็จะไม่เปิดนะครับว่าจะเปิดทางซ้ายให้ดับลงได้ นะครับผมมันก็จะทำให้ส่องสว่างทางด้านใดด้านหนึ่งครับหรือว่าถ้ามืดๆไม่มีรถเลย ก็ปุ้มสว่างเต็มๆนะครับผมก็ครับคันนี้สวยมากนะครับผม ตัวนี้เป็นแม็กผมชอบแม็กลายนี้มากนะครับ5ก้าน นะครับคันนี้เป็นแม็กขอบ19นะครับกับ รัดมากับยาง23555ไหมใช่23555 R19 นะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง run flat นะครับผมเป็นยางติดรถเลย ยาง run flat คืออะไรยาง run flat คือยางที่สมมติยางรั่วแล้วสามารถวิ่งต่อไปได้ถึงประมาณ80กิโลโดยที่แม็กจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับผมโดยที่วิ่งตามความเร็วประมาณ 60-80 นะครับผมแต่ สามารถวิ่งไปต่อได้อีกถึง80กิโลเลยนะครับผม ดูรอบคันครับผม ตัวนี้ก็เป็นกระจกนะครับ กระจกครับออโต้นะครับถ้าเวลาล็อกรถส่วนนี้เป็นกุญแจนะครับเป็นกุญแจน้ำเต้า เวอร์ชันเก่านะครับผมก็ถือว่าชอบเวอร์ชันนี้มากเพราะว่าปุ่ม push start นี่ถ้าเวลาแบตหมดนี่เราก็แค่ ดึงกุญแจออกแล้วก็ไขไปไหม แล้วถ้าไขหมดก็ดึงตัวปุ่ม push start ออกแล้วก็เสียบกุญแจไขสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็กดล็อก กระจกหน้าก็จะออกมานะครับผมตัวนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับตรงนี้ ครับ ตัวมือจับประตูครับตัวนี้จะไม่มีออปชั่น Keyless Go นะครับต้องเปิดล็อกเอาแต่ว่ามี push start นะครับ โอเคก็จะมีริมบันไดข้างตัวนี้ครับ เพิ่มความสวยมากขึ้นนะครับผมชอบมากสวยมาก ลงตัว โอเค นะครับ มาส่วนด้านท้ายนะครับคันนี้ โหด้านท้ายสวยมากครับ คือมองรู้เลยว่าเป็น GLC เพราะว่ามีโลโก้บอกนะครับผมก็ GLC 250D นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2,100 cc นะครับผม 204 แรงม้านะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือว่า 4MATIC ที่ทาง Mercedes-Benz เขาเรียกกันนะครับผมฝาท้ายครับ กดครับไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มี kick sensor นะครับเพราะว่าเป็นตัวเก่านะครับเขาไม่มี kick sensor ให้แต่ก็ยังดีที่เป็นไฟฟ้าให้นะครับนี่ก็เปิดกดปิดได้ โอเคขึ้นชื่อว่า GLC นะครับผม ที่เก็บสัมภาระใหญ่มากครับผมชอบจุแบบได้สบายชอบมากครับคันนี้ก็จะมีชุด นี่คู่มือเขา ชุดผสมพยาบาลนะครับตรงนี้มีครบหมดเลยครับ ส่วนนี้ด้านในตัวนี้อย่างที่ว่าครับเป็นรางรันแฟตเขาก็ไม่มีชุดยางอะไรให้มาซ่อมให้นะครับ ก็จะมีตะกร้าประจำ Mercedes-Benz นะครับมีร่มอันนี้ก็ตั้งแต่เขาออกรถมาอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับผม โอ้โห มีพรมปูมาให้ด้วยใหญ่มากครับ เวลาปิดกดคลิกเดียวครับผม เรียบร้อยเขาก็จะปิดลงมาให้อัตโนมัติอย่างนี้นะครับผม ส่วนไฟท้ายนะครับ ดีไซน์แบบเรียบๆหรูๆ ชอบมากเป็นไฟท้าย Full LED ด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ส่วนนี้ก็เป็นไฟถอยนะครับเป็น Full LED สวยมากครับตัวนี้โอเคนะครับ โดยภายนอกภายโดยรวมก็คือด้านข้างผมว่ามันก็ลงตัวนะ เป็นเบนซ์ที่ผมชอบมากครับ GLC เพราะว่าเป็น SUV ที่ขับสบายมาก ขับไปกรุงเทพอะไรอย่างนี้สบายครับผมว่าแล้วก็คือรูปทรงออกมา ดูเรียบๆหรูๆครับ เรียบแบบไม่ได้เรียบมากเขาก็จะมีชุดแต่งให้อย่างเช่นบันไดนะครับบางคนไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้ นะครับแต่นี้เป็น บันไดมาจากโรงงานนะครับผม นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างออปชั่นเยอะไหมถึงคันนี้จะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับแต่ออปชั่นถือว่า เยี่ยมเลยครับผมโอเคครับไปดูกันครับโอเคครับมาขึ้นมาคันนี้นะครับก็กุญแจก็ไม่ต้องใส่ไขสตาร์ทนะครับเพราะว่ามี push start ก็เหยียบเบรกกดสตาร์ท โอเคเครื่องสตาร์ทเรียบร้อย อันนี้เป็น Climate Control นะครับผมก็ Air Auto ครับก็เปิดบรรยากาศภายในนะครับโอเค ก็ตัวนี้เนี่ย มีที่เก็บสัมภาระ เก็บของกระจิกกระจิก แอลกอฮอล์นะครับปากกา แก้ววางแก้วน้ำได้2แก้ววางเยติได้ครับตรงนี้วางเยติได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวคอนโซล ของทั้งหมดของจอนะครับจอนี้เป็นจอรุ่นเก่านะครับผมก็ ขนาดผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือมีหลายอย่างให้ได้นะครับแต่ไม่รองรับ Apple CarPlay นะครับผมก็ โอเคนะครับสีภายในตรงคอนโซลนี้เป็นสีไม้ลายไม้นะครับ สวยมากผมว่าสวยมากดูกับขอบประตูนะครับผม มันแบบเข้ากันมากนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นสีน้ำตาล ออกน้ำตาลเข้มนะครับผมสวยมาก ตัดดำโอ้โหลงตัวอะไรขนาดนี้ผมชอบมาก นะครับ ก็นะครับตัวนี้ก็เป็นคอนโซลนะครับเป็น control นะครับเห็นว่ารุ่นใหม่ๆนี่เขาจะไม่ใช้แบบนี้เขาจะเป็นแบบ ทรงแค่ตัวนี้ไม่มีตัวหมุนหมุนแล้วนะจะเป็น touchpad ซึ่งบางชอบก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเพราะว่าอาจจะใช้ยากไม่ชินแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันได้มีความหมุนอะไรมากมาย นะครับก็ นะครับมีโหมดนะครับก็ วิทยุ ได้บลูทูธได้มี navi นะครับตัวนี้มีการ์ด navi ให้ นะครับผมแผนที่นะครับ view map นี่แผนที่ผมว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีกล้องหลังให้นะครับเวลาถอยนะครับผมก็เข้าเกียร์ถอย ให้มีกล้องหลังเข้ามานะครับปรับได้โอ้ต้องปรับอย่างนี้ แค่2ทิศนะครับที่เห็นได้ เนี่ยแค่นี้เองเขาไม่มีกล้อง360นะครับผมก็ ส่วนในปุ่มตรงนี้นะครับก็จะมี option Auto Start Stop นะครับผมก็ส่วนมากไม่ได้ใช้ก็ปิดไปเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหมด manual นะครับก็คือถ้าสมมติเราจะเล่นเกียร์ Paddle Shift เนาะเราก็ให้กดมันก็จะกลายเป็น manual นะครับผม ตัวนี้เป็นโหมดนะครับตัวนี้มีโหมดการขับขี่อยู่ที่4โหมดนะครับมี Eco Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับผมก็คือปรับตรงนี้ได้เลยนี่ครับ ขึ้นตามหน้าจอมันก็จะขึ้น2หน้าจอนะตัวนี้เป็น Sport Sport Plus Sport Plus นี่คือสุดแล้วแล้วก็ Individual Individual ก็คือ Adapt ได้ครับตอนนี้ผมก็ตั้งไว้ เครื่อง Comfort พวงมาลัยสปอร์ตหนักๆเลยครับแล้วแอร์ก็ Comfort นะครับผม ก็ส่วนมากจริงๆก็ขับแค่ Comfort นะครับสบายแล้ว Comfort Eco ผมว่าดีนะครับผม โอเค ก็ตัวนี้ก็เป็นโอ้โหตัวนี้ผมชอบมาก เป็นการเล่น volume นะครับคือถ้าสมมุติเราขับไปแบบจะเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือหมุนได้ตรงนี้คือแบบมืออยู่อย่างนี้เวลาขับหมุนแบบโอ้โหเท่มากหรือจะเพิ่มตรงพวงมาลัยก็ได้ครับเป็น multifunction ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอนะครับก็คือรุ่นตัวเก่าก็คือแค่ปิดแล้วเปิด หน้าจอได้แค่นั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มกันลื่นนะครับหรือว่า ESP ของเขานะครับผม นะครับนี่ก็มีปลั๊ก power outlet 12 โวลต์นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เก็บของได้นะครับ โหของเยอะอยู่นะ ก็มีช่อง USB อยู่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม ก็หน้าจออย่าเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับผมคันนี้กึ่งดิจิตอลนะครับ ก็คันนี้ วิ่งอยู่ที่ วิ่งอยู่ที่ 47,660 กิโลเท่านั้นนะครับ ผมชอบหน้าจอตัวนี้นะ คือแบบมีความกึ่งดิจิตอลด้วยนะ ก็ผมชอบดี ส่วนนี้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์ของเบนซ์ส่วนมากเขาจะย้ายมาอยู่ตรงคอพวงมาลัยแล้ว ใช้ง่ายก็แค่เหยียบเบรกตบขึ้น ตบลงก็ตามลูกศรครับ ตบลงก็เป็นเกียร์ D ลงสุดเกียร์ D ขึ้นสุดเกียร์ R ลงครึ่งนึงเกียร์ N กดตัวนี้ตัว P แค่นี้ครับ ใช้ง่าย บางคนชอบบางคนไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไม่ใช่ท้ายตัดนะครับ แต่ผมว่ามันสวยมากเพราะว่าสีมันออก น้ำตาลเข้มๆนะครับ น้ำตาลเข้มนะครับ ไฟ การไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับ ตามสไตล์รถยุโรปนะครับกันนี้ก็จะมีปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ถ้าตั้งมาอยู่ที่ จุด 2 จุดเขาเรียกว่าอันเลเวล1เลเวล2นะครับ ก็จะเป็นออโต้แต่ว่า ผมว่าไม่แนะนำให้ตั้งเป็นออโต้นะครับ เพราะว่าเบนซ์มันมีระบบผ้าเบรกอุ่นเขาเรียกว่าผ้าเบรก เป่าแห้งผ้าเบรกอัตโนมัตินะครับ ถ้าเปิดมันก็จะ on ตลอดก็ใช้ให้ดีก็ปิดไว้เลยครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cruise control กับ limit นะครับ limit speed ก็คือ เราตั้ง speed ไว้เราเหยียบคันเร่งตันแค่ไหนมันก็จะไปได้แค่นั้นครับ แล้วก็ ล็อกความเร็วอยู่เท่าไหนก็จะอยู่เท่านั้นครับ แต่ว่ามันจะไม่มี adaptive cruise control นะครับ โอเคนะครับผม option ก็จะมีประมาณนี้นะครับ Paddle Shift ก็มีครบเนี่ย climate control ก็คือสวยมากนะครับ โอ้โห ไฟตัวนี้เนี่ย ไฟ LED มัน LED ที่แบบอมส้มเนี่ยเพราะว่าสวยมาก ก็เบาะก็ถือว่านั่งกระชับนะครับผมกระชับกระชับดี ผมตัวใหญ่ยังนั่งได้สบายครับ ก็ด้านหลังก็กว้างมากครับ ไปดูด้านหลังกันนะ โอเค โอเคครับ ด้านหลังแล้ว ผมว่า GLC มันก็ใหญ่นะครับ คือผมตัวใหญ่ผมก็ยังนั่งได้สบาย อันนี้เป็นแบบที่ผมขับแบบสบายนะครับ แต่สามารถปรับให้อีก มีแอร์หลังนะครับสองช่อง headroom เหลือเยอะแยะครับ โดยเฉพาะ SUV ครับ สบายสบาย แล้วก็สามารถพับเบาะหลังได้ด้วยนะครับ ก็แค่กดสวิตช์ด้านหลังนะครับ ก็มี ก็คันนี้นะครับ นั่งสบาย เดี๋ยวเรามาพาขับขี่ด้วยเลยว่า feel เป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้ก็เราจะมาทดลองขับกันนะครับ ก็ belt นะครับ จะเป็น belt แบบดึงดึงให้นะครับ ก็ ปึ๊บใส่เขาก็จะรัดให้เองนะครับ ลองขี่กันดีกว่าครับ ก็อันนี้ผมอยู่ในโหมด comfort แล้วกันเนาะ ก็ ขับง่ายๆครับ ตบเหยียบเบรกตบเกียร์ลงไป ใช่ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็คือสตาร์ทรถมามันก็เข้าเบรกมือไฟฟ้าให้อยู่แล้ว นะครับ ก็แค่ตบเกียร์แล้วไม่ต้องปลดเบรกด้วย ก็แค่เหยียบคันเร่งเบรกมือไฟฟ้าก็จะลงให้มาแล้วครับ ก็นะครับ ตัวนี้ก็จะมี auto brake hold ด้วยนะครับ auto brake hold คืออะไร ก็คือถ้าสมมุติเนี่ย หน้าจออย่างนี้ สมมุติเราจะเหยียบ auto brake hold ก็คือเราอยู่เกียร์ D นะครับเราก็แค่ย้ำคันเร่งไปขึ้นโฮก็คืออันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ คือเราจะเบรกให้เองครับ นี่คืออยู่เกียร์ D นะครับ ถือว่า ใช้ดีในกรุงเทพนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์ ถึงจะเปลี่ยนง่ายก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้ายกเลิก brake hold แค่เหยียบเบรกย้ำเข้าไปหรือว่าแตะคันเร่งก็จะออกให้เองนะครับ โอเครถตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ปรับเพิ่มแอร์นิดนึงแดดค่อนข้างร้อนครับตอนนี้ ดีเลย โอเค GLC คันนี้ครับผมว่าอัตราเร่งคือเป็นเครื่องดีเซล ที่มีขนาด 2,100 กว่า cc 204 แรงม้า ว่าอัตราเร่งดีนะครับ ดีแบบดีเลยอ่ะ พอเพียงแบบ0ถึง100ก็อยู่ประมาณ7วิ8วินะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แบบถ้าเราเหยียบ kick down อะไรอย่างนี้มันก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้พ่วงมากับเกียร์ 9G Tronic นะครับเกียร์ 9 speed เป็นเกียร์ตัวเด็ดของทางเบนซ์เขาเลยนะครับ ก็ถือว่า เกียร์นี่เปลี่ยน smooth มากนิ่มนวลมากครับ การขับขี่พวงมาลัยนี่ปล่อยได้เลยครับตรง นะครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าออโต้นะครับผมเปิดปิดออโต้ครับตามสไตล์เบนซ์นะครับเขาใส่มาให้ตลอด นะครับ ส่วนเรื่องนิ่มผมว่ามันก็ถือทำว่าช่วงล่างเขาก็ทำมาได้ดีนะครับแต่ก็จะมีโยนบ้างนิดหน่อยนะครับถ้าคนนั่งด้านหลังจะรู้สึก ครับแล้วก็ด้วยที่ว่าเขามาใส่ยางรันแฟตมา ก็จะแข็งหน่อยนะครับ มันจะไม่เหมือนยางปกติ แต่ส่วนมากเขาก็ถ้าสมมุติออกรถมาใหม่มันได้ยางรันแฟต พอแบบยางเริ่มเสื่อมเหมือนคันนี้ครับเดี๋ยวเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็น ยางที่ไม่ใช่รันแฟตนะครับมันจะนุ่มมากกว่านี้ครับผม แล้วก็เขาให้ขอบ19มาก็ถือว่า เท่ ดุ นะครับ sport luxury อยู่ในคันเดียวกันนะครับ ผมว่าเครื่องอันนี้มันดีมาก ครับเกียร์ที่เป็นเกียร์ 9G Tronic ของเขาถือว่า ดีครับเกียร์เปลี่ยน smooth เร่งได้ดั่งใจพวงมาลัยก็สบายครับไม่หนักอันนี้อยู่ในโหมด comfort นะครับ ก็ถือว่าไม่หนักเลยผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายขับดีครับ การเร่งสบายๆครับไปแบบ120ขับทางไกลนี่ชิวๆ บางทีเผลอๆเหยียบปุ๊บไป140กว่าแล้วด้วยครับ ขับร่มขับรถไปอย่างนี้ขับนิ่มๆครับ มีเนินก็สะทุนสะท้านนิดนึง นะแต่ผมว่าถือว่าขับได้ดีเลยกันมากเลยนะครับ การเปลี่ยนเลนก็ แบบเปลี่ยนเลนใน ความเร็วสูงก็ถือว่า โยนนะแอบโยนแต่ก็ถือว่าทำได้ดี เพราะว่ารถมันก็สูงนะครับเป็น SUV ขนาดกลางของค่าย Mercedes-Benz นะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผม insert ให้ดู นะครับ อันนี้ก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับดีมากชอบมากครับ โอเค วงล้อเขาก็ถือว่าแคบนะครับแคบดี เดี๋ยวได้แบบสบายสบายเวลาตีโค้ง อัตราการเร่งก็ถือว่าดีแอร์เย็นฉ่ำครับ แล้วก็คันนี้อัตรากินน้ำมันก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับขับทางไกลก็อยู่ ที่ทำได้นะ18 17 17 กิโลลิตรถึง18นะครับแต่ขับในเมืองก็อยู่ประมาณ12 13นะครับถือว่าประหยัดมาก เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้ ดีมากเลยครับคันนี้ โอเค โอเคนะครับหลังจากที่เราไปลองขับมาแล้วนะครับ ก็คันนี้นะครับถือว่าวิ่งดีมากตอบโจทย์มากผมชอบมากนะครับ คันนี้ไฟหน้าก็สว่างสลวยเป็น LED นะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ก็นะครับก็คันนี้ผมขายไปแล้วนะครับก็เจ๊ใหญ่ซื้อเองใช้เองครับก็ ไม่ได้ขายครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะหามาเรื่อยๆครับหรือว่า ก็นะครับท่านใดที่ต้องการจะ ขายรถนะครับเบนซ์ BM หรือว่ารถยุโรปรถญี่ปุ่นนะครับ ทักมาติดต่อเราได้เลยนะครับผมเรื่องรถยุโรปก็นะครับส่งรูปภาพมานะครับผมเพราะว่าถ้าสรุปราคาหรือว่าผมไปดูรถแล้วราคาโอเคกันแล้วก็ เรียบร้อยครับผมเราจะไปหาท่านเองนะครับผมก็ ครับฝากไว้ด้วยนะครับผจก.เชนรุ่งเรืองยนต์333นะครับก็มีรถให้ดูมากมายครับตามนี้ เรามีรถในหลายเกรดนะครับผม นะครับ เรามีรถทุกเกรดให้เลือกนะครับผมก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากขายรถนะครับทักมาได้ตอนนี้ผมกำลังหารถเบนซ์อยู่ เราผมจะเริ่มเปิดตลาดยุโรปแล้ว ก็ ทักมาได้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ